Custom ROM คืออะไร แล้วมันส่งผลดีผลเสียกับตัวมือถืออย่างไร แล้วมือถือรุ่นไหนบ้างที่สามารถลงได้ แล้วเราควรลง Custom ROM เวลาไหน เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาหาคำตอบกับคำถามเหล่านี้กันนะครับผม โอเคนะ ก็ห่างหายกันไปหลายวันมากเลยนะครับผมเกี่ยวกับคลิปตัวของ Custom ROM นะอาจจะเป็นเดือนแล้วก็ได้นะครับผม ซึ่งช่องผมยังไม่ได้ทำมาเป็นเดือนแล้วนะเกี่ยวกับตัวของ Custom ROM ไปทำเกี่ยวกับตัวของ Notch Apple ซะส่วนใหญ่นะผม เพราะผมข้องใจกับตรงนี้มากนะผมเลยไปทำโอเคช่างมันนะครับผม เรามาพูดถึง Custom ROM กันดีกว่านะครับว่า Custom ROM เนี่ยคืออะไรนะครับผมสำหรับมือใหม่เนาะเผื่อใครยังไม่ทราบนะว่า Custom ROM เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มันมีประโยชน์อย่างไรกับตัวมือถือของเรานะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะทำการพูดถึงตัวของ Custom ROM กันเนี่ยเราก็ต้องพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับ ROM กันก่อนนะครับผมว่าตัวของ ROM เนี่ยมันคืออะไรหลายคนบอกเฮ้ยพี่ ROM มันก็คือหน่วยความจำมือถือหรือเปล่า อันนี้ต้องแยกกันก่อนนะครับผมไม่ใช่นะฮะอันนั้นคือ storage นะครับผม storage ก็คือความจุนั่นเองนะความจุแบบว่า32 กิก 64 กิก 128 กิกอะไรแบบนี้เนี่ยอันนี้คือ storage นะครับผมไม่ใช่ตัวของ ROM นะครับผมซึ่งตัวของ ROM จริงๆแล้วมันคือตัวของหน้าตาแล้วก็ UI ของตัวมือถือทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งถ้าใช้อธิบายง่ายๆเนี่ยก็อย่างสมมุติว่าเราใช้ตัวมือถือ Samsung อยู่แบบนี้เนี่ยแล้วหน้าตาของมือถือ Samsung เราเนี่ยไม่เหมือนกับตัวของ vivo หรือ Oppo เลยนะครับผมนั่นก็แปลว่ามือถือ Samsung เราเนี่ยใช้ ROM ที่ไม่เหมือน Oppo แล้วก็ vivo นั่นเองนะครับผมก็คือมันต่างค่ายมือถือกันเนาะก็ต้องมีทีมพัฒนา ROM ที่แตกต่างกันออกไปอ่ะถึงจะใช้ Android เหมือนกันก็ตามแต่หน้าตามันก็ต่างกันออกไปนะครับผมซึ่งไม่ใช่แค่หน้าตาที่มันต่างกันออกไปนะผมรวมไปถึงระบบต่างๆภายในด้วยนะครับผมฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันนะว่ารุ่นไหนเนี่ยมีฟีเจอร์เด่นอย่างไรเนี่ยบางรุ่นเนี่ย ให้สเปคมาดีจริงแต่ก็จัดการระบบต่างๆภายในเครื่องไม่ดีนะผมทำให้เครื่องร้อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมมันก็มีอยู่ให้เห็นกันนะครับผมซึ่งตัวของ Custom ROM เนี่ยก็จะเข้ามาแก้ไขจุดบกพร่องเหล่านั้นนะอย่างสมมุติว่าเครื่องสเปคโคตรดีเลยแต่ ROM ศูนย์เนี่ยอย่างกากนะผมก็คือสามารถลง Custom ROM เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้เหมือนกันนะครับผม ทีนี้หลายคนเนี่ยสงสัยแล้วนะว่าเฮ้ยพี่แบบนี้เนี่ยผมซื้อมือถือมาใหม่เลยเนี่ยลง Custom ROM เลยดีไหมอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าถึงประเด็นที่2กันดีกว่านะครับผมว่า Custom ROM เนี่ยควรลงตอนไหนนะครับผมแล้วก็สามารถลงได้เวลาไหนบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามก่อนนะครับผมว่าคนที่จะลงเนี่ยมีความชำนาญมากน้อยเพียงใดนะครับผมหากว่าคนที่จะลงเนี่ยมีความชำนาญที่ไม่ค่อยมากนะครับผมแล้วก็ประสบการณ์ยังไม่เยอะเนี่ยอันนี้ผมแนะนำนะอย่าเพิ่งลงนะครับผมตอนที่ซื้อมือถือมาใหม่ๆนะครับผมเหตุผลก็คือเมื่อเราลง Custom ROM แล้วเครื่องเกิด brick เนี่ยความหมายมันคือเสียนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดมันเสียขึ้นมาเนี่ยทางศูนย์เนี่ยอาจจะไม่รับเคลมก็ได้นะครับผมเพราะว่ามีการดัดแปลงตัวของซอฟต์แวร์ภายในนะครับผมซึ่งที่ผมแนะนำก็คือให้มือถือหมดประกันไปก่อนนะครับผมแล้วก็ไม่มีอัปเดตแล้วนะครับผมถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปลง custom ROM ก่อนหน้านั้นแล้วมือถือมันเกิดมีปัญหาขึ้นมา หรือเราโดนแฮ็กข้อมูลภายในเครื่องขึ้นมาเนี่ยอันนี้เราจะไม่สามารถไปโทษตัวของค่ายมือถือได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยทำการดัดแปลงตัวของซอฟต์แวร์ภายในเครื่องนะครับผมทำให้ระบบความปลอดภัยมันเนี่ยอาจจะไม่มีหรือว่าน้อยลงไปก็ได้นะครับผม ตรงนี้เข้าใจตรงกันนะ ส่วนต่อมาก็คือทำไมผมถึงให้เราเนี่ยลง custom ROM ตอนที่มือถือเนี่ยมันหมดประกันไปแล้วนะครับผมนั่นก็เพราะว่าตัวมือถือเราเนี่ยมันประกันมันหมดใช่ปะเมื่อประกันหมดแล้วเนี่ยการอัปเดตต่างๆเนี่ยมันก็ย่อมจะหมดไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่ง custom ROM เนี่ยอาจจะมาช่วยยืดระยะอายุการใช้งานของตัวมือถือเหล่านั้นก็ได้นะครับผมอย่างเช่นสมมุติว่ามือถือเราเนี่ยโดนปล่อยอัปเดตนะครับผมเวอร์ชันสุดท้ายคือเวอร์ชัน11ก็คือปล่อยแล้วอะไม่มีการอัปเดตต่อแล้วใช่ไหมเราก็ไปหา Custom ROM ที่เป็น Android เวอร์ชัน12 เนี่ยมาลงให้กับมือถือของเราทำให้ตัวมือถือของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ต่อไปนะผมในเวอร์ชัน Android ที่ 12 หรือ 13 นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ Custom ROM นะที่จะเลือกเอามาลงกัน แล้วการลง Custom ROM เนี่ยจะต้องใช้ความรู้อะไรบ้างในการลงนะครับผมก่อนอื่นน่ะก่อนที่เราจะไปลง Custom ROM กันเนี่ยอันนี้ผมต้องขอพูดจากประสบการณ์เลยนะครับผมว่าเราควรมีความรู้ทางด้านไหนบ้างนะครับผมหนึ่งเลยคือมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ในเรื่องของการลง driver นะครับผมถามว่าทำไมต้องมีความรู้ในด้านการลง driver เพราะว่าการ flash ROM มือถือใหม่ หรือว่าการแบบว่าซ่อมมือถือนะสมมุติว่าเราลง custom ROM ไปแล้ว มือถือมันเกิดเสียหรือเกิด brick ขึ้นมาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการแก้นะผมบางคนอ่ะมีความชำนาญแล้วก็ไปดูจาก YouTube มาค่อนข้างโอเค แต่ลง driver ไม่เป็น เมื่อลง driver ไม่เป็นตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยก็หา driver ของตัวมือถือไม่เจอ ก็ต้องถึงมือร้านมือถืออีก สิ่งที่ต้องเตรียมต่อมาก็คือตัวของ ROM ศูนย์นะครับผมเพราะว่ามือถือบางรุ่นอ่ะมี custom ROM ให้จริง แต่ ROM ศูนย์เนี่ยหาโหลดยากมาก ถึงแบบเป็นรุ่นที่มันดังๆนะแต่ตัวของ ROM ศูนย์เนี่ยมันค่อนข้างจะหาโหลดยากนะครับผมทำให้เมื่อเกิดปัญหาเสียหรือเครื่องพังขึ้นมาเนี่ยเราไม่มี ROM ศูนย์แฟลชคืนทำให้มือถือนั้นน่ะก็กลายเป็นที่ทับกระดาษไปดีๆเนี่ยเองนะครับผม ซึ่งที่ทับกระดาษในความหมายของผมก็คือเครื่องที่มันไม่สามารถใช้งานอะไรได้นอกจากเอามาวางทับกระดาษไว้เฉยๆนะเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะครับผมโอเค ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับผมก็คือสาย USB ที่มีคุณภาพนะครับผมถามว่าทำไมต้องมีคุณภาพ ถ้าเกิดสมมติเรา flash ROM custom ROM ไปแล้วนะครับผมแล้วมือถือเนี่ยเกิด hang หรือเสียขึ้นมา เราต้องการจะ flash ROM ศูนย์คืนแต่สาย USB เราเนี่ยมันไม่ค่อยมีคุณภาพก็เท่ากับว่ามันแฟลชแล้วบางทีมันขาดช่วงไปอาจจะทำให้ตัวของ eMMC หรือ UFS ของเพื่อนๆเนี่ยเสียได้นะหรือหน่วยความจำภายในเนี่ยมันเสียได้นะผมแล้วก็การลงเฟิร์มแวร์ไม่สำเร็จเนี่ยก็ยังเป็นอันตรายต่อเครื่องนะผมอาจจะ brick แบบพังไปเลยก็ได้นะผมอาจจะไม่สามารถ flash ROM ศูนย์ได้เลยก็ได้นะผมอันนี้จากประสบการณ์ตรงเคยเจอมานะฮะเกี่ยวกับสาย USB โอเคนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีต่อมานะครับผมก็คือตัวของ ROM ศูนย์ที่ตรงกับตัวมือถือของเรา ถามว่าทำไมต้องใช้ตัว ROM ศูนย์ที่มันตรงกับมือถือของเรา อย่างบางรุ่นอ่ะมันมีรุ่นที่แยกย่อยกันไปมากอ่ะอย่างตัวของ Redmi ที่ผมใช้อยู่มันมีตัวของผมยกตัวอย่างเป็นซีรีส์หนึ่งนะอย่างตัวของ Redmi 8 นะผมก็จะมี Redmi 8 Redmi 8A Redmi Note 8 Redmi Note 8 Pro อะไรแบบนี้ครับผมก็จะมีเยอะไปหมดนะอันนี้ยังไม่รวมถึง Mi 8 ด้วยนะครับผมชื่อที่มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยสับสนกันได้นะผมก็ไปหาเลือกโหลดตัว ROM ที่มันถูกรุ่นมานะครับผมซึ่งมันจะไปโยงกับข้อเมื่อกี้นะครับผมว่าแบบเฮ้ย ตอนนั้นก็ยังเห็นมีอยู่นี่ตอนค้นไปอะไรแบบนี้นะแต่พอไปดูอีกทีนึงอ้าวผิดรุ่นนี่หว่ารุ่นที่เราต้องการหาเนี่ยมันไม่มีนะครับผมประมาณนี้เนาะ อย่างต่อมาเนี่ยที่เราต้องควรมีแล้วก็ควรทำนะครับผมก็คือลอง flash ROM ศูนย์มือถือก่อนนะครับผมถามว่าทำไมต้องลอง flash ROM ศูนย์มือถือก่อนเพื่อให้ชัวร์นะผมว่าตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะสามารถ flash ROM ศูนย์ให้กับตัวมือถือของเราได้นะครับผมเพราะว่าถ้ามันแฟลชไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยก็เท่ากับว่าพังนะครับผมต้องถึงมือร้านอีกนะฮะ โอเคต่อไปสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือตัวของ Recovery Mode ที่เป็นตัวของ Custom ถามว่าทำไมต้องใช้ตัวของ Recovery Mode ที่เป็น Custom อันนี้จะเป็นตัว TWRP ก็ได้หรือ Orange Fox ก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวของ Custom Recovery เหล่านี้เนี่ยมันจะเอาไว้ในส่วนของการลงตัวของ Custom ROM นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็จะไม่สามารถลง Custom ROM ได้นะผมถึงสามารถลงได้ผ่านตัวของ Fast Boot อะไรแบบนี้เนี่ยความปลอดภัยเนี่ยก็ย่อมจะน้อยกว่าตัวของ Recovery ที่เป็น Custom นะครับผมความปลอดภัยนี่ไม่ได้หมายถึง Security นะผมหมายถึงโอกาสที่เครื่องมันจะพังอะไรแบบนี้นะครับผมความปลอดภัยตรงนี้นะฮะ โอเคนะฮะก็แค่นี้นะฮะเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะต้องมีในการ flash Custom ROM นะครับผมมีประมาณนี้แหละก็ค่อนข้างจะพร้อมแล้วนะผมถ้ามีประมาณนี้เนี่ยโอเคต่อไปเนี่ยแล้วรุ่นไหนล่ะที่สามารถลงตัวของ Custom ROM ได้อันนี้ก็ต้องคุยกันยาวหน่อยนะครับผมเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยก็สามารถลงได้เลยนะส่วนบางรุ่นเนี่ยก็ไม่สามารถลงได้นะครับผมอย่างรุ่นของผมเนี่ยก็เป็นตัวของซีรีส์ Redmi Note 8 นะผมมีทั้ง 8 แล้วก็ 8 Pro นะผมแล้วก็มี Redmi Note 10 Pro ด้วยนะครับผมไอ้มือถือเหล่านี้เนี่ยที่เป็นตระกูล Redmi เนี่ยมันก็มีตัวของ ROM ที่เป็น Custom ROM เนี่ยออกมาให้โหลดกันค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับผมก็เยอะอยู่อะเป็นร้อยนะครับผม ซึ่งบางรุ่นอ่ะมันไม่มีและควรหาจากไหนนะครับผมซึ่งอันนี้ต้องบอกกันนะว่ามันจะมี ROM อีกประเภทนึงครับผมที่เป็นตัวของ GSI ROM ซึ่ง ROM เหล่านี้เนี่ยสามารถลงให้กับมือถือได้เกือบจะทุกรุ่นเลยนะครับผมก็คือลงได้แหละแต่มันต้องผ่านการดัดแปลงนิดหน่อยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเอามาพูดถึงในคลิปต่อไปกันนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงรุ่นไหนบ้างที่สามารถลงได้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วอะ Redmi อ่ะสามารถลงได้เกือบจะทุกรุ่นเลยนะครับผมแล้วก็ Samsung เนี่ยอันนี้ก็ลงได้เกือบจะทุกรุ่นเลยนะครับผมส่วน Oppo หรือ Vivo เนี่ยอันนี้ก็เป็นบางรุ่นนะที่มีตัวของ Custom ROM ในการรองรับนะผม นอกจากตัวของ Samsung แล้วก็ Redmi แล้วเนี่ยยังมีตัวของ OnePlus นะครับผมที่สามารถลงได้เหมือนกันนะครับผมไอ้ Infinix เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าลงได้หรือเปล่าเหมือนเคยเห็นผ่านๆตาอยู่นะพวก Custom ROM บน Infinix นะครับผมอันนี้ก็ต้องลองไปศึกษาดูเอาเองนะฮะซึ่งรุ่นที่ผมจะแนะนำในการลง Custom ROM เนี่ยก็มีอยู่ 4 รุ่นนะผมก็มี Samsung Redmi Mi แล้วก็ OnePlus นะครับผมซึ่งมือถือเหล่านี้เนี่ยก็ มีวิธีการซ่อมแล้วก็วิธีการลง Custom ROM ใน YouTube ค่อนข้างจะเยอะนะผมรวมไปถึงพวกกลุ่ม Telegram พวกแชร์ ROM กันด้วยนะผมรวมไปถึง XDA เนี่ยก็มีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับผมถึงเสียขึ้นมาหรือเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็สามารถซ่อมได้แบบง่ายๆนะครับผมแล้วก็มือถือเหล่านี้เนี่ยยังปลดล็อก bootloader แล้วก็ทำการลงพวก Custom Recovery เนี่ยค่อนข้างจะง่ายด้วยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรที่แบบมันยุ่งยากก็เยอะมากนะครับผมประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับตัวของการลง Custom ROM แล้วก็ลงกับรุ่นไหนดีแล้วก็ลงไปแล้วเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอย่างไรกันบ้างนะครับผมถึงในวันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาพูดถึงตัวของข้อดีข้อเสียเกี่ยวกับตัวของ Custom ROM กันมากเนี่ยแต่ก็มาพูดถึงเกี่ยวกับ Custom ROM แบบคร่าวๆให้ฟังกันนะครับผมว่าแบบเฮ้ยลงตอนไหนดีแล้วก็ตอนลงเนี่ยควรมีอะไรบ้างแล้ว Custom ROM เนี่ยมันคืออะไรกันบ้างเนี่ยสำหรับมือใหม่นะครับผมที่มาดูคลิปนี้นะฮะยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมานะผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน